ทันเดอร์ตัวหนึ่ง
โอ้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 เย็ดลูก
ก็บอกแล้วมันบาง
ติดอะไรวะ อ๋อมันอยู่สองมุม
ก็มันอยู่สองทางไงพี่
เป็นกรรมพี่ก็เห็นนึกว่าบังเกอร์ไม้ไอ้ตรงอีกนึกว่ามันอยู่ใกล้กัน
ใช่บังเกอร์ไม้ตัวหนึ่งทันเดอร์ตัวหนึ่ง
เป็นกรรม ลงมาใหม่ เอาลงมาตัวเปล่าว้าว
แตกหนึ่ง
เหลียวขวาพี่ตัวหนึ่ง
ใจต้องเย็ด
หลังโล่ทันเดอร์หลังทันเดอร์
พี่หนูขอได้ปะ
ใจต้องเย็ด
หนูขอลองหนูขอลอง
ไปขึ้นไป
มันมันอยู่ตรงไหนอะ
หลังโล่ทันเดอร์
พี่หนูตก
แตกหมด
ไปพี่ขึ้นบน
เอาไม่เหรอ
ดูด
ไปเก็บของ
ดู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 มันทำ มันฆ่าบาร์บี้ได้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง